พอไปตรวจไปหาหมอ ไปหาหมอโรงพยาบาลมันก็ได้โรค ไปหาหมอผีมันก็ได้ผี <laughs> เพราะเราไม่เชื่อมั่นในกรรม ถามว่าไปหาหมอแล้วตายไหม ตาย ไม่ไปตายไหม ตาย ทีเนี้ยย้อนมาดูที่ใจเรา ย้อนมาดูที่เหตุ ที่มันดิ้นอยู่ตอนเนี้ย เพราะมันกลัวตาย แต่มันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะที่มันไม่ตาย ตายโดยการจำนน กับตายโดยการยอมรับ ต่างกันนะ ยังไงก็ตายทุกคนอะไม่เหลือสักคน แต่จะมีสักกี่คน ที่เรียนรู้ ยอมรับ ด้วยจิตด้วยใจ ของตัวเองจริงๆ เห็นมันจริงๆ ว่าอะไรมันตาย อะไรมันเป็น อะไรมันป่วย มันเป็นได้นะ พระพุทธเจ้าบอกว่าร่างกายเนี่ยคือรังของโรค แต่เราจะไม่ให้มันป่วยเลย